ครับสวัสดีครับพบกันลาครับตาว่างเล่าเรื่องหยุดไปหลายวัน วันนี้คนก็ตกไม่หยุด ไม่ได้ใจทำไร แต่ว่าก็ไป ทำบุญเดือนสิบ <laughs> ที่วัดกุรี สุราษฎร์ มันได้ไปสามโบ หนุ่มจ้างเรียวจ้างราวว่าแกมาอยู่ไปกันมาอยู่สุราษฎร์ ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด ก็ไม่คุยคาดสักปีหนึ่ง จนกระทั่งปีสุดท้ายเดือนสิบเปลี่ยน นมกาด บายดีจะควัก ผับดารุ่งราวคว้ากลาให้ล้าน เช็ดเรือพอวัน ออกพรรษาหนุ่มไปพอดีไปแต่เช้าไม่ได้ไปโรงพยาบาลอะไรแกไปแต่ที่คืนนั้น กาด ทำบุญตรงไปแต่เนี้ยโยมมือ <laughs> อ่าครับผมวันนี้จะมาเล่า ได้ดีวะไอ้ไอ้เอาเอาของปากใต้เราเอาของบ้านเรา อ่าเห็นว่า อ่ามีประสบการณ์ตรง ไม่ใช่เลย อ่าเพียง ลองเลือกกล่อมเด็ก <laughs> วันนี้เรื่องเรื่องเพียงลองเลือกกล่อมเด็กนี่ มันเป็นเพลงประจำ ท้องถิ่นบ้านเคยที่มีประสบการณ์ไม่ใช่เลย นุ่มก็มีลูกหลายคน กันนี้เรา ปีปีทุกแหล่น้อง เวลาก็ไปหน้าไปได้ให้เราแหล่น้องที่บ้าน กว่าบ้าน มีปลี กลมเด็กลองปลิงแต่เด็กก็ไม่ใจมีปลิงอะไรนะเด็กเล็กๆเราก็ลองเรือกันเลย ไอ้น้องนอนในปลีก็โยนกันไปโยนกันมาไอ้น้องนอนนี่เราไปเล่นมั่ง กา เลย ได้เพลงกล่อมเด็กมา ได้กว้างกว้างว่าแต่เล็กกันเนี่ยเราก็ไปฟังเร็วก็จะมาเราเพลงกล่อม เพลงลงเรือให้น้องกว้าง <laughs> นอนในปี อะไรมั่งว่าที่เราลองแต่เล็กว่าไล่เพลงไงเพลงกล่อมเด็กนี่มันเป็นเพลงที่ เอ่อกล่าวถึงบางทีเขาไปเที่ยวน้อยลาวเรื่องการไป อาจจะเป็นไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี้โดยเฉพาะเพลงไปเที่ยวโคน ไปเที่ยวใจยานะเมื่อมีเพลงฮะมีเพลงเพี้ย อ่าเห็นไรลองอันกันเห็นไก่เตือนก็ลองไก่เตือน เห็นไก่แจก็ลองไก่แจเห็นนกกูดก็ลองนกกูด เพลงอะเพลงเพลงกล่อมเด็กมันต้องประมาณนี้เราบางทีก็อาจจะเป็นกระทบกระแทก อ่าเพื่อที่จะ เอ่อมาถึงคนจริงๆก็น่า คุณแม่แม่เลยก็รู้ว่าเรานี่เด็กนี่ก็ร้องเล่นกันไป ตามเรื่อง อ่ามีอะไรมั่งที่ผมลองแต่เล็กไอ้ที่จำจำได้นะ ที่นึกได้เพราะว่า อ่า ไอ้ที่จำได้แม่นก็เตือนนั่นแหละ <laughs> ก็เตือน กันเตือนทางบ้าน ลูกเจ้าขี้คลานนอนให้แม่ปลุก ช่วยได้ดามควานแย่งหวานดังปลุก นอนให้แม่ปลุกลูกเจ้าขี้คลานเออ เราแก่งเดี๋ยวอดตาเดี๋ยวเรา เอออะไรล่ะ ไปไหนเออพาน้องไปกัน ไปกูดตัวมันแต่มันมันไม่ลงหัว ให้ดินมันดีแต่มันมันชั่ว มันไม่ลงหัวก็เจ้ายาในหัวกิน อันนี้มันมันต้องอะไรสักอย่างเนี่ยความหมายอันนั้นนะเราก็นึกว่าไอ้มันมันดีดินมันชั่ว เจ้ายาในหัวกิน คนอะไรก็ปฏิอาจจะกระตกกระแตกนะ ไอ้ไอ้ไอ้เราอ่ะได้เพลงไงเออเพลงไปโคนเพลงไปโคนนี่ เอ่อ รู้สึกว่ามันต้องมีกันทั่ว อ่าเออเออก็ขึ้นหาเออก็ได้มาเสียจีหาเออทีเนี้ย ไม่รู้ทำนองนี้มันก็เคยสักทีน่าจะเป็นข้อกระเมน อ่าเออ ไปไหนเออ ไปเมืองคอนเออก็ไป ไปแลพระนอนและพระนาง พระพิงเจ้าดังลังกามุงเบือง ก้าวไปในห้องไม่แลพระทองก็ทรงเครื่อง ลังกามุงเบืองประดับดอกไม้ไว้ เพราะจะเรียกว่าแต่เล็กมันต้องไม่มีเพลง ไม่มีเพลงอะไรเลยนะการลองมันเป็นตำนองเพลงอะไรนี่น่าจะเป็นเพลงแต่เล็กอะ เพลงพอเมื่อเพลงก่อนเนี่ยมันต้องตั้งมาเพลงนี้แต่เล็กอะลองเพลงกันตัวเพลงก่อน ไอ้ไอ้ไรเราไปเตียน ไปไหนเอออาเอออาเออก็อาเออไปไหนเออไปชัยโยไปชัยยา ไปได้ลูกหัวมามันชื่อนกบินล่างดอก โอ้กว่าหล่นนอกก็มาเล่นหล่นหน่อยอ่าอาทิตย์ <laughs> ไม่เหลือ โอ้ไล่เพลงเราก็ฟังก็เพราะแต่มันยาวๆมันจำไม่ได้เพลงในโจ้แต่เล็กเขาโยง โยนายอินเนี่ยเขาจะลองอะไรเขาจะลองเลยนะจะเราจะจำนกเออนกกาละเวก วันที่เราการลาวิกเนี่ย บินส่วนบินสูงเสียมเมฆ ได้ยังว่าน่าเดือดเลยนะ ก็กจะจำมามีตุ้ย ปีนเคยไปไปเชื่อเลยเนี่ยเคยแจ้ อ่าเออเคยเคยแจ้ ว่ายน้ำยอแย่แล้วไปก็เมีย กันมากมาจมน้ำเสียก็เลย ก็เมียกับเลยแล้วก็แจ ร้อนนะเออ นี่ผมก็จะนึกนึกขึ้นมาไม่ใจใจเลยว่าเออ เราทิ้นสปาปากใต้ต่างนั่งต่างดุงต่างดูลาต่างปริงบอกเร่งไปเลยยังอยู่ย่างนั่นเลยปริง ปริงนี่ปริงลงเรือนี่ ไอ้อะไรเรื่อยละเด้ออ๋อ ปริงลงเรือซึ่งเราเด็กๆไง ลอง ลองกันทุกเที่ยงมาดูลองกันอะไรกันแล้วลองก็ไม่นอนแล้วแบบเนี้ย โยนเนื้อโยนบวบก็หลักลูกบวบแล้วของปีนี้เจยหลักเมื่อเลยหลักเมื่อคืนว่าวัดเสียตากว่าป้ากาเจปรัดลุงลีเกกบกอกบไม่ตันลุงตันข้าเจ ไอ้เราเงี้ยเราแล้วนะโยน โอ้ปรีก็ต้องหูวันปากมานะเจ้าวะโยนโยนเนื้อโยนบวบ มันเด็กเด็กมันมันอาจจะเป็นอ่าซ่อนเพลงให้เด็กก็ได้ เมื่ออายุเด็กอนุบาลที่เขาเขาเข้าโรงเรียนก็หัดเพลงเลยนะ เออหัดเพลงให้เด็กลองเพลงสั้นๆ อะไรนะอึ่งอ่างที่อยู่ข้างโอ่ง เลยเด็กในอนุบาลเดี๋ยวมาลองเด็กเดี๋ยวโยกมันไปโรงเรียนอึ่งอ่างอยู่ข้างโอ่งไม่รู้อะไรเราก็ลืมไม่แล้ว นั่นคือเพลงร้องเรือ แล้ว มันมีทุกภาคกันมันมีทุกน่าจะทุกมีจุงจันทร์พอมันเป็นการกล่อมเด็กให้เด็กนอนก็แบบนั้นนะ ไอ้ไอ้ไอ้เรื่อยๆแล้วว่า เพลงกล่อมเด็ก ไก่เตือน นก นกพูดพูดเปล่าเชี่ยวเชี่ยว นั่งกินคนเดียวไม่ยัดได้นั่นนี่เรากินมั่ง นั่นนี่เราไปละ ไม่รู้อะไรแหละลืมไปแล้ว ไอ้นั่นเองเคยจำได้ว่าไงวันนี้เบรกนะ เออคุณผมก็ยังนึกได้ว่าช่วยที่จำได้มันเป็นของเด็กเด็กเด็ก เอ่อเพลงกล่อมเด็ก เดี๋ยว เออ ถึงไอ้แล้วว่าเพลงกล่อมเด็กนี่ เพราะแต่ว่ามัน พอมันอายุ เราอยู่ ตู้เรียงร้านอยู่ที่เรียงร้าน เอ่อได้ร้านเหมือนได้ร้าน พอได้ร้านเลยว่าแม่ไปทำงาน ให้เราเฝ้าบ้าน แม่เต้ามันก็ไปใต้ก้องเราอยู่บ้านเร่ร้านตัวเล็กๆเด็กเพิ่งเกิดนั่น เดี๋ยวลองเพลงเมื่อแล้วเดี๋ยวมาลองเพลงลูกทุ่งแล้ว เพลงลูกทุ่งไงเดี๋ยวเราลอง จะขอสาธกจะยกนิทานอดีตนัตการ น่าเหลือใจ เรื่องนะพระจันทร์ตะโกลบนะมาเปิดนะประอบ ด้วยสงสัย นอกคำครูมาเปิดดูข้างใน พบสามไว้ มิงโมลาจอมใจจึง ข้ามไปแล้วเออเอาละไปไปจอมใจจึง จึงลงโทษนางใจโฉดมากันนาสร้างรากินเจ็ดจนกินลาคาสาบปันตาให้เป็นชนีต้องโทษฤาษีและอวดดีมีฤทธิ์เนรมิตไม่พิตันนะพิธี จิตนะกลับ ทันทีสร้างนารีไม่ทันอบรมผู้ผิดนะผู้ชอบตามระบบ ไม่เหมาะสม ชั่วดีสันดานอยู่ที่การอบรม เช่น เช่นสังคม ปัจจุบัน ติดไปแล้ว ติดไปแล้วนั่นน่ะพอเด็กในยุ พอเราเรียนเด็กในยุไม่ใจเพลงร้องเรือเลยอย่าร้องเพลงเพลงแล้วลูกสูง ร้องเตือนไปแล้วครับวันนี้ตาว่างเราเรื่องไว้ ก็ ก็ไม่ใจเสียเย็นเลยยึดจะได้วันยายกาด ยายกาดตอนไปเลยนะไม่รู้อีปีไหนแล้วเออฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็กลับกลับมาพื้นผมก็ลุงหวยฟังเองมาพื้นก็นี่ครับอย่างนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ